สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาดูเด็กญี่ปุ่นไปโรงเรียนนะคะ วันนี้นานามิเขาก็ตามปกติแล้วก็จะแบกกระเป๋าไอตัวนี้นะคะ ไอตัวสีเขียวๆนี่นะคะ ไว้ไปโรงเรียนทุกวันนะคะ แล้วก็กระติกน้ำ แล้วก็หนังสือห้องสมุด1ถุงนะคะ แต่วันนี้มีเพิ่มนิดนึงก็คือเรียนวิชาศิลปะ ก็เลยเอากล่องสีไป1กล่อง แล้วก็เรียนว่ายน้ำอีก ก็เอากระเป๋าว่ายน้ำไปด้วย เบ็ดเสร็จก็หนักใช้ได้เลยทีเดียวนะคะ อันนี้คือตอนเช้าก่อนไปโรงเรียนทุกวันนะคะ เดินจากบ้านประมาณ 1 กิโลค่ะ บายบาย สวัสดีค่ะ